สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมปี หกแปด นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดคุยอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นการแนะนำการดูแลรักษาอาวุธปืนทำอย่างไรนะครับ จึงจะทำให้ปืนเนี่ยดูแล้วยังคงเหมือนใหม่ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปืนเนี่ยยังคงดูค่อนข้างใหม่ตลอดเวลา เดี๋ยวจะพูดคุยแล้วก็แนะนำให้ฟังนะครับ นั่นคือเรื่องแรก และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเลือกปืนยาว เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมลงคลิปปืนสั้นไปนะครับ ปรากฏว่าคะแนนเนี่ยมันถีบตัวสูงขึ้น โอ้โห เรียกว่าหนักนะ บอกเลยว่าต้องใช้เม็ดเงินเนี่ยค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยตัวเลือกของปืนยาวเนี่ยจึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวก็จะแนะนำแล้วก็พูดคุยฟังกันนะครับ ปืนทุกกระบอกนะครับที่มีอยู่ณที่นี้ตรวจสอบความปลอดภัยไว้ทุกกระบอกแล้ว นะครับ เริ่มต้นจากเรื่องแรกนะครับ เรื่องของการดูแลรักษาตัวปืน นะ อันดับแรกนะครับ นี่เลย ปืนที่ทำมาจากเหล็ก นะครับ แบบนี้ ปืนปลอดภัยนะครับ ถึงแม้ว่าจะตรวจแล้วก็ได้เช็คซ้ำนะครับ แบบนี้ จะทำอย่างไรนะครับ จึงจะทำให้ปืนเนี่ยดูใหม่นะครับ ประมาณนี้ นั่นก็คือหลังจากยิงทุกครั้ง แม้แต่เพียงนัดเดียว นัดเดียวนะครับ ก็ต้องถอดนะเจ้าตัวปืนกระบอกนี้เพื่อที่จะทำการล้างนะครับ ถอดออกมานะจากนั้นก็ล้างให้เรียกว่า เอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่ถึงร้อยนะครับ ให้มันสะอาด สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบตัวปืนเนี่ยเข้าเหมือนเดิม เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเก็บนะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ การใช้ผ้า ผ้าสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ ยี่ห้อใดก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่มีตามท้องตลาดนะ เช็ดนะครับ ตัวนี้ ลูบไปนะครับ ส่วนที่เป็นโลหะ ทุกส่วนนะครับที่เป็นโลหะเนี่ยแล้วเราจับนะครับ ต้องผ่านการเช็ด ด้วยผ้าชื้นน้ำมันนะครับ ทุกจุดเลย แล้วเราจับนะครับ ผมจะจับที่ตรงประกับนะครับ ตรงนี้จะไม่สัมผัสเนื้อโลหะ นะครับ อันนี้คือโครงเหล็ก ทุกกระบอกทำแบบนี้ นะ จากนั้นการเก็บนะครับ หลีกเลี่ยงการเก็บลงไปในกล่องอาวุธปืนที่บุด้วยฟองน้ำ นะครับ ถ้าบุด้วยฟองน้ำแล้วไปเจอกับน้ำมันล้างปืน ฟองน้ำจะเสื่อมสภาพ และปืนเนี่ยอาจจะมีร่องรอยนะครับ จากการเสื่อมสภาพของฟองน้ำ ระมัดระวังนะครับ จุดนั้น ถ้าจะเก็บลงกล่องก็อาจจะมีถุงพลาสติกนะครับ ซิปล็อก สักชั้นหนึ่งก็จะโอเคนะ อันนี้คือปืนโครงเหล็กนะครับ เช่นกันนะครับกับลูกโม่ นะเหมือนกันนะครับ หลังจากยิงจุดที่จะต้องให้ความสนใจนะครับ มากหน่อยก็คือ หน้าโม่ นะบริเวณนี้นะครับ มันจะมีคราบค่อนข้างเยอะนะจุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับก็คือบริเวณนะครับ จุดนี้ นะ จะมีคราบเขม่าเนี่ยค่อนข้างมาก อันนี้ผมล้างค่อนข้างโอเคแล้ว นะครับ ล้างดีแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูให้ดีหลังจากนั้นก็ ทำการเช็ดนะครับ เหมือนกับปืนโค้เมื่อสักครู่นี้ จับตรงประกับ นะแล้วเอาผ้าเช็ดนะครับ ชื้นน้ำมันเช็ดเช็ดเช็ดนะแล้วจึงค่อยเก็บ นะครับ อันนี้คือ ลูกโม่ที่เป็นโครงเหล็ก ต่อมาถ้าเป็นปืนโครงโพลิเมอร์ นะครับนี้ ถ้าเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับ ปืนปลอดภัยนะ หลักการก็คือหลังจากยิงทุกครั้งก็ทำการล้างปกติเลยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าชื้นน้ำมันเช็ด นะเช็ดให้หมดคราบรอยนิ้วมือนะครับ จับสัมผัสเมื่อไหร่เช็ดออกไป อย่าปล่อยรอยนิ้วมือทิ้งเอาไว้นะครับ เช็ดแล้วก็จับที่โครงโพลิเมอร์ จากนั้นนะครับ ตรงโครงโพลิเมอร์นี้นะอาจจะใช้เป็นผ้าชื้นน้ำมันเช็ดก็ได้นะครับ โครงไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลนะครับ หรือบางท่านจะใช้เป็นไอ้พวก น้ำยาทำความสะอาดนะครับ โดยเฉพาะเลยก็ได้ หรือจะใช้สไลด์ก็ได้นะครับ ตรงโครงโพลิเมอร์นะสบายๆนะครับ อันนี้ก็ง่ายหน่อยนะเช็ดให้ดีนะครับ แล้วค่อยเก็บ โครงโพลิเมอร์ เช่นกันนะครับกับปืนที่ เป็นแบบนี้ สไลด์เป็นแบบโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ผ้าชื้นน้ำมัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เรื่องของการขึ้นสนิม แต่เราก็ใช้ผ้าชื้นน้ำมันนะครับลูบนะเพื่อที่จะคงความใหม่เอาไว้ทำเหมือนกันทุกกระบอก ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาว ปืนจะคงสภาพใหม่ อยู่ตลอดเวลานะครับ นะนี่คือเรื่องแรก ต่อมานะครับ เรื่องที่สองก็คือการแนะนำอาวุธปืนยาว เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมลงคลิปไปนะครับ ปืนสั้น โอ้โห คะแนนเนี่ยมันถีบขึ้นไปไกลเหลือเกิน เช่น เจ้าปืนกระบอกนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แบบเนี้ยคะแนนอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เค แสนหกแสนเจ็ด นะฮะ ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าเผื่อว่าเทียบกับปืนยาว เช่น กระบอกนี้ เดี่ยวหักลำนะครับ ใบคาน เต็มที่เลยเนี่ย อยู่ประมาณสัก สี่สิบ กลางๆ ไม่เกินนี้นะ เทียบแล้วก็ห่างกันเนี่ยประมาณ สาม เท่าตัวนะครับ อันเนี้ยกระบอกเดียวได้ปืนยาว สาม กระบอก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ลองมาไล่เรียงนะครับ แต่ละแบบเริ่มจากที่ประหยัดที่สุดที่มีในท้องตลาดนะครับของบ้านเรา ประหยัดที่สุดนะครับที่ผมเนี่ยมองเห็นก็คือปืน ลูกซองนะครับจากฝั่งตุรกี นะครับแบบนี้ ปืนปลอดภัยนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อมากๆนะครับ จะเป็นลำกล้องสั้นๆลำกล้องยาวๆเหมือนกันหมดนะครับ คะแนนของเขาเนี่ย สงวนนะครับอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบห้า เค โดยประมาณนะครับ สามสิบห้า เค บวกลบเล็กน้อยนะก็ถือได้ว่ามีหลากหลายยี่ห้อนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือคอมมานโด แปดจุดหก นะภาคประชาชนมีไหม ก็มี นะทราบข่าวว่าก็มีนะครับบางร้านเนี่ยที่นำเข้ามา คะแนนประมาณสักสามสิบกลางๆประมาณนั้นหรือจะเป็นนะครับยี่ห้อ ฮัสซัน ก็มาจาก ตุรกีเช่นกันนะครับ แบบนี้ลำกล้องประมาณ สิบแปด นิ้วโดยประมาณนะครับถือว่าเหมาะที่สุดในเชิงของการเค้นความสามารถของกระสุนขนาด สิบสอง เกจนะครับความเร็วก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ สิบแปด นิ้ว นะใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่นำปืนออกมานะครับบรรจุลูก ลงไปในหลอดบรรจุนะครับยัดเข้าไปเสร็จ ขึ้นลำนะครับเฉพาะเสียงขึ้นลำเนี่ยก็ข่มขวัญ นะโจรขโมยได้เป็นอย่างดีนะครับใช้งานง่ายคะแนนก็ค่อนข้างประหยัด นะครับ ต่อมานะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะก็จะเป็นเดี่ยวหักลำ แบบนี้ นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยแบบปั๊มนะห้านัดนะครับต่อมาก็คือ ปืนขวัญใจชาวบ้านนะครับแบบนี้ ปืนปลอดภัยนะ คะแนนเนี่ยค่อนข้างดีในสมัยก่อน ผมเคยเจอนะครับตอนนั้นย้อนไปเนี่ยก็น่าจะ แปดเก้า ปีที่แล้ว ปืนใบคานนะครับสวัสดิการเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับปืนแบบเนี้ยถือว่าถูกมากนะถือว่าถูกมากแต่สมัยนั้นผมก็ยังไม่มีความสามารถนะครับที่จะไปซื้อนะตัวปืนนะครับ เสียดายอยู่นะประหยัดนะครับแต่พอมายุคสมัยนี้คะแนนเนี่ยมันก็ดีดตัวสูงขึ้นนะครับที่เห็นอยู่ ราวๆสักสี่สิบ นะบวกลบเล็กน้อย นะครับแบบเนี้ย สี่สิบ เค บวกลบเล็กน้อยก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่ เปิดลำกล้องยัดลูก ปิดนะครับบางรุ่นก็เป็นนกในนะก็ไม่ต้องง้างแต่ว่ากระบอกนี้เป็นนกนอกนะครับง้างเสร็จปุ๊บ ประทับแล้วก็ยิงตุ้ม ง่ายนะครับง่ายนะสี่สิบ บวกลบ นะครับต่อมานะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่คนเนี่ยนิยมกัน จะเป็นปืนยาวนะครับแบบ ลูกกดนะครับแบบนี้ ปืนปลอดภัยนะครับปลดแม็ก ดูในลำเพลิง ปืนปลอดภัยนะครับแบบนี้คะแนนเนี่ยเมื่อก่อนก็ประหยัดนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีดตัวสูงขึ้นมานะอยู่ใกล้เคียงกับปืนเดี่ยวหักลำนะครับประมาณสักสี่สิบบวกลบ นะครับปืนกึ่งอัตโนมัติที่เป็นจุดสองสองนะครับสี่สิบบวกลบนะยี่ห้อยอดนิยมนะครับในเมืองไทยก็คือ สิบทับสองสอง นะโมเดลก็จะคล้ายๆกับแบบนี้ คล้ายๆนะครับยิงสนุกนะยิงง่ายนะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะชุดแต่ง นะผมก็มีชุดแต่งอยู่ นะครับตัวนี้ อันนี้นะครับที่เห็นอยู่นะ ก็เป็นชุด cover นะครับชุดแต่งใส่เข้าไปนะฮะได้เลยนะครับโอเค อีกแบบหนึ่งของปืนลูกกดนะครับก็คือ แบบ bolt action นะครับหนักนิดนึงนะครับปืนกระบอกนี้นะ แบบนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ จากชาวไร่ชาวสวนนะเพราะว่าติดกล้องเล็งนะครับปราบศัตรูพืชได้ค่อนข้างดี นะแบบนี้นะครับคะแนนเนี่ย เมื่อตอนประมาณสักช่วง ห้าหก เดือนที่แล้วนะตกใจ ยี่ห้อเจ้าตลาดนะครับก็คือ ซี แซด นะ ดีขึ้นไปนะครับโอ้โห หกถึงเจ็ดสิบ เค นะในตอนนั้นนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรบ้างใครมีข้อมูลนะครับณเวลานี้ก็แจ้งนะครับผ่านทางคลิปนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเผื่อว่าเอาให้เหมาะ นะปกติทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสักสี่สิบบวกลบนะกำลังสวยนะครับปืนแบบนี้นะอ่า ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ สี่สิบ บวกลบนะ อีกแบบหนึ่งนะครับปืนกึ่งอัตโนมัติ ลูกซองนะครับแบบนี้เดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะครับแบบนี้ก็ได้รับความนิยมนะพอสมควรนะครับปลดแม็ก ดึงลูกเลื่อน โอเคนะครับ ปืนปลอดภัยนะเรียกว่ารูปทรงเนี่ยข่มขวัญ คู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับจับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวทีเดียวนะครับดูทรงนะ ข้างในของเขานะครับก็จะค่อนข้างอัพสูงขึ้นมาหน่อยนะอยู่ประมาณสักห้าสิบปลายหกสิบต้น เนี่ยนะครับเดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะครับห้าสิบปลายหกสิบต้นแต่ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่เข้ามานะในเมืองไทยนะครับก็ลองเดินนะครับลองเดินดูนะแต่คะแนนเนี่ยก็จะเหวี่ยงอยู่ประมาณนั้นนะครับห้าสิบปลายหกสิบต้น สำหรับปืนลูกซองนะครับกึ่งอัตโนมัติ จุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะรับปืนนะครับกึ่งอัตโนมัติที่เป็นลูกซองแบบนี้มานั่นก็คือ จะต้องนำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบนะครับเรื่องของการทำงานว่ามันมีการติดขัดหรือไม่ ส่วนใหญ่ก็จะติดขัดนะครับไม่ต้องตกใจไปนะเป็นที่เรื่องของแรงดันกระสุนนะครับในเมืองไทยกับต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีสเปคของกระสุนเนี่ยต่างกันออกไป นะอย่างไรก็ลองยิงดูสักชุดสองชุดนะครับมันก็น่าจะดีขึ้นนะฮะอาจจะติดในช่วงแรกแต่ก็อยากจะแนะนำว่าควรที่จะต้องนำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบดูก่อนนะฮะ ติดก็ติดชุดแรกๆนะครับหลังๆก็จะสบายใจแล้วว่ายิงแล้วผ่านนะก็เป็นข้อแนะนำนะครับห้าสิบปลาย นะหกสิบกลางๆได้นะครับแบบนี้ อ่ะผ่านไป ก็จะเป็นกลุ่มของปืนยาวนะครับที่แนะนำนะ ยังไงเนี่ยคะแนนมันก็ยังคงประหยัดมากกว่าปืนสั้นพอสมควร นะครับ สองถึงสาม เท่าตัวนะจึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังมองหานะครับปืนไว้เฝ้าบ้านใช้งานสักกระบอกหนึ่งแต่ว่าติดขัดเรื่องของงบประมาณนะ ตัวเลือกปืนยาวเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ แถมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งจะเข้ามาชมนะครับคลิปวิดีโอหรือว่าเพิ่งจะติดตามนะครับก็ต้องชี้แจงนะครับว่าด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยทุกกระบอกนะครับเป็นปืนบีบีกัน นะมันคือปืนบีบีกันไม่ใช่ปืนจริงแต่อย่างใด นะครับแบบนี้ จะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับปืนจริงผมจะไม่เก็บแบบนี้นะครับจะเก็บไว้ในตู้เซฟ นะเก็บไว้ในตู้เซฟนะครับแล้วก็ทุกกระบอกที่เห็นอยู่นะเป็นของเล่นทั้งหมดนะครับทั้งหมด ก็จะมีเป็นปืน อันนี้ก็คือของเล่นเหมือนกัน หักลำนะครับ ของเล่นนะใส่แก๊ปนะครับแก๊ปแดง นะทุกกระบอกเลยนะครับก็ ชี้แจงเพื่อทราบการความเข้าใจผิดนะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับในการที่กำลังจะหาอาวุธปืนเข้ามาประจำการขอให้โชคดีแล้วก็นายอำเภอท่านเซ็นอนุมัติป สามนะครับไวๆ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ